เป็นไรอะตูนทำไมไม่เข้ารายการอะ
เครียด เครียด ค่าไฟบานเลยอะ
เท่าไหร่อะ
20,000
ฮะ 20,000 ฮะ 20,000
ใช่ 20,000 ก็ตุนบอกเอแล้วว่าดึกๆอย่าเปิดทั้งสนามบาสทั้งสนามหญ้าทั้งโรงรถเปิดมันเข้าไปมันกินไฟ
เอางี้เปลี่ยนมาใช้สปอตไลท์โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ดีกว่าค่าไฟเป็นศูนย์ตัดค่าใช้จ่ายสปอตไลท์ออกไปเลย
ความคิดดีนะเราอะเอาค่าไฟสปอตไลท์ที่ประหยัดเนี่ยมาซื้อสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ใหม่ใช้ได้
ติดมันให้ทั่วเลยสนามบาสโรงรถหรือว่าจะเป็นข้างบ้านเอาให้สว่างปลอดภัยไปเลยมีแบรนด์แนะนำแบรนด์นี้ราคาไม่แพงคุณภาพจัดเต็มโคมไฟโซลาร์เซลล์ LED Sanelus ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายไม่ใช้ไฟฟ้าใช้แสงอาทิตย์ 100% จ่ายค่าไฟ0 บาทแถมมีรับประกัน 1 ปีเต็มสะดวกมากสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ LED Center Thailand หลอดไฟออนไลน์ใกล้บ้านคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เรายังเห็นข่าวกันอยู่เลยค่ะ ว่าทาง Doc Rivers แล้วก็ทีม Philadelphia 76ers เนี่ยต้องการ Ben Simmons ไว้อยู่กับทีม แต่เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ตุนมั่นใจว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยก็ต้องได้เห็นข่าวกันดีนะคะ นั่นก็คือทีม Philadelphia 76ers เนี่ยพร้อมรับฟังข้อเสนอการเทรดของ Ben Simmons ค่ะ ดังนั้นไม่ว่า Sixers จะเทรด Ben Simmons หรือไม่เราไม่รู้ แต่ที่เรารู้แน่ๆในวันนี้ค่ะ เรามีนักมโนการเทรดตัวพ่ออย่างเอมินเอเนี่ยมาอยู่กับเรา แล้วเขาจะมาจัดการเทรดถึง 5 การเทรดที่อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตให้เพื่อนๆรับฟังกัน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะ ขอไลค์เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่การเทรดแรกที่อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เริ่มกันที่ San Antonio Spurs ค่ะ ทาง San Antonio Spurs เนี่ยก็จะส่งเดมาเดโรซานะคะจากการ sign and trade ค่ะ รวมไปถึงลอนนี่วอลเกอร์แล้วก็สิทธิ์ draft รอบแรกปี 2022 ไปให้ Philadelphia 76ers เพื่อแลกกับตัว Ben Simmons เนี่ยแหละค่ะ
สำหรับดีลนี้เนี่ยครับในส่วนของเดมาเดโรซาเนี่ยแม้ว่าเขาจะมีผลงานที่ดีกับซานแอนโทนิโอสเปอร์ก็ตามแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับตัวของเดมาเดโรซาเนี่ยหลักๆแล้วเขาคือ shooting guard แต่หลายต่อหลายครั้งครับเขาต้องขยับขึ้นไปเล่นเป็น frontcourt เป็น small forward โดยทางสเปอร์นี่นะครับก็ใช้เดชอนเต้เมเร่ครับกับเดริกไวท์เนี่ยเป็นคู่ backcourt ถ้าเกิดอยู่กันไประยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลงตัวกับทีมสักเท่าไหร่ครับการที่พวกเขาเอา
ค่ะ
Ben Simmons เข้ามาร่วมทีมเนี่ยนอกจากจะได้ความสดได้อายุที่น้อยลงเนี่ยนะครับการเล่นคู่กับเดชอนเต้เมเร่หรือจะเป็นเดริกไวท์เนี่ยโดยเฉพาะการเล่นเกมรับเนี่ยน่าจะเป็นที่ถูกใจของโค้ชป๊อปมากๆและที่สำคัญครับการที่มาอยู่ภายใต้การโค้ชของโค้ชป๊อปเนี่ยตัวของ Ben Simmons เนี่ยน่าจะได้การจุดไฟที่ดีครับจากโค้ชป๊อปการพัฒนาผู้เล่นต่างๆทางซานแอนโทนิโอสเปอร์เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ขึ้นชื่อมากๆนะครับในการพัฒนาในการดึงศักยภาพของผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ระดับนี้เราต้องมาติดตามชมกันครับถ้าเกิดสมมุติว่ามาจริงๆเนี่ยและทีมสามารถพัฒนาได้เนี่ยอาจจะจุดไฟ
อือฮึ อือฮึ
Ben Simmons ให้กลับมาเล่นดีโดดเด่นมากมายและเพื่อนๆหลายๆคนที่เคยแบบหมดใจกับ
ค่ะ
Ben Simmons ไปแล้วเนี่ยอาจจะกลับมาเชียร์เขาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของฟิลาเดลเฟีย Sixers ครับการที่พวกเขาเอาตัวเดมาเดโรซานเข้ามาร่วมทีมเนี่ยในจุดนี้เดมาเนี่ยน่าจะขยับขึ้นมาเป็นผู้เล่นอันดับ 2 ในการทำแต้มให้กับทีมได้อย่างสบายๆเลยครับที่สำคัญเขาจะทำให้งานของโทไบอัสแฮร์ริสเนี่ยง่ายขึ้น การยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนของโทไบอัสแฮร์ริสเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสมากขึ้นด้วย หลายๆ คนกังวลนะครับว่าการที่ไม่มี Ben Simmons เนี่ยและ playmaker ใครจะทำได้ล่ะ
อืม
ตัวของเดมาเดโรซานเนี่ยในช่วงหลังๆที่เขาอยู่กับซานแอนโทนิโอสเปอร์ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยค่าเฉลี่ยในการแอสซิสต์ของเขาเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยครับระดับ
ค่ะ
6 ครั้งต่อเกมย้อนกลับไป 8-9 ฤดูกาลที่เขาอยู่กับ Raptors เนี่ยค่าเฉลี่ยในการแอสซิสต์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-3.1 ครั้งต่อเกมเท่านั้นเอง เรียกว่าพัฒนาเป็นเท่าตัวเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาในเกมการเล่นของตัวเขาเอง ดังนั้นในการสร้าง play ให้กับโจเอมบีดเล่นเนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยครับสำหรับเดมาเดโรซานและที่สำคัญเขาสามารถสร้างจังหวะในการทำแต้มด้วยตัวเขาเองได้สบายๆเลยครับโดยเฉพาะในระยะกลาง
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดครับปัญหาของการยิงลูกโทษในช่วงเพลย์ออฟของ Sixers เนี่ยจะหายไปเลยครับเพราะว่าเดมาเดโรซานเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ยิงลูกโทษระดับ 88% นะครับ 88% นี่คือแบบโอ้โหเกรด 4 สบายๆเลยดังนั้นในจุดนี้เนี่ยถือว่าตัดความกังวลไปได้เลย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเขาได้สิทธิ์ draft แถมยังมีลอนนี่วอลเกอร์เข้ามาอีกเนี่ยนะครับลอนนี่วอลเกอร์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีการพัฒนาในการเล่นอย่างต่อเนื่อง
อะฮะ
เชื่อว่าในจุดนี้เนี่ยแม้ว่าทางซานแอนโทนิโอสเปอร์จะเสียดายลอนนี่วอลเกอร์ก็ตาม แต่การได้ Ben Simmons ไปเขาก็น่าจะ happy ครับ
เราไปต่อกันที่ดีลต่อไปเลยค่ะกับทาง Cleveland Cavaliers ค่ะ ทาง Cleveland Cavaliers เนี่ยก็จะส่ง Kevin Love Collin Sexton กับสิทธิ์ draft รอบแรกปี 2022 ให้กับทาง Philadelphia 76ers เพื่อแลกกับ Ben Simmons และก็ Shake Milton ค่ะ
สำหรับดีลนี้นะถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้ยินข่าวนะครับว่าทางคลิฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยเขาพร้อมรับฟังข้อเสนอการเทรดต่างๆของคอลินเซ็กสตันและถ้าเกิดดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าพวกเขาเลือกดาเลสการแลนด์เป็นที่เรียบร้อย ข้อดีอีกจุดหนึ่งนะครับในการเทรดคอลินเซ็กสตันไปเนี่ยนั่นทำให้สถานะในการเงินเพดานเงินต่างๆของพวกเขาเนี่ยน่าจะมีความไหลลื่นมากขึ้นในอนาคต
อืม
เพราะว่าไม่ต้องมาคำนึงเรื่องการต่อสัญญาของคอลินเซ็กสตันในอนาคตครับและการที่พวกเขาเอาตัว Ben Simmons เข้ามาร่วมทีมเนี่ยนะครับประกอบกับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของตัวเขาเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิงที่เขารู้ว่าเป็นปัญหาของเขามาโดยตลอดเนี่ยถ้าเกิดในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยครับมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม
เขาสามารถยิงดีขึ้นในอนาคตเนี่ยการที่ได้มาร่วมงานกับแจเรตอาเลนและก็ดาเลสการแลนเนี่ยถือว่าเป็นแกนหลักให้กับทีมได้อย่างสบายๆเลยนะครับอายุของพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่มากมายการสร้างทีมต่อไปในอนาคตก็จะทำได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
เรามาติดตามชมกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางคลิฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยเขาจะตัดสินใจแบบไหน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจครับหันไปมองในฝั่งของฟิลาเดลเฟีย 76ers กันบ้าง การที่พวกเขาเอาตัวเควินเลิฟเอาตัวคอลินเซ็กสตันเข้ามาเนี่ยสำหรับเควินเลิฟเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เลบรอนเจมส์เนี่ยจากทีมคลิฟแลนด์คาวาเลียไปเนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยโอ้โหกลายเป็นทีมลุ้นหวย
อืม
draft อย่างเดียวเลยครับ
ใช่ค่ะ
เควินเลิฟที่เคยแบบโอ้โหเป็นแชมป์ชนะมาโดยตลอดส่วนมากแล้วจะชนะตลอดแบบนี้เนี่ยพอมาอยู่ในทีมที่แพ้เนี่ยจิตใจต่างๆเนี่ยมันก็ย่ำแย่มากๆครับการเล่นเราลงไปในสนามเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นสักเท่าไหร่ครับก็ยิงทิ้งๆขว้างๆเราเห็นหลายต่อหลายครั้งนะครับที่เควินเลิฟเนี่ยเขาแสดงอาการออกมาว่าเขาไม่ค่อย
อือฮึ อือฮึ
happy กับทีมเลยอยากจะเปลี่ยนแปลงตลอดอยากจะให้มีการเทรดแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าทางคลิฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยก็ยังมองไม่ออกนะครับว่าการเทรดเควินเลิฟเนี่ยจะเอาอะไรดีๆเข้ามาให้กับทีมได้ก็เลยยังไม่มีการเทรดเกิดขึ้น
อือฮึ
จนกระทั่งมาถึงดีลนี้เนี่ยแหละครับมีความเป็นไปได้เควินเลิฟเนี่ยเป็นผู้เล่น power forward โดยตำแหน่งธรรมชาติของเขาเลยนะครับ ช่วย rebound สบายๆ ช่วยโจเอมบิดป้องกันสบายๆ ช่วยยิง 3 คะแนนวงนอกก็ได้ ทางโซนให้กับโจเอมบิดทะลวงวงในสบายๆเลยครับ นี่คือจุดของเควินเลิฟ ในส่วนของคอลินเซ็กสตันเนี่ยเขาก็เข้ามาเป็นผู้เล่น
อ่าฮะ
playmaker ให้กับทีมก็ได้ทำแต้มเองก็ได้เป็นการ์ดสายบุกอยู่แล้ว ที่เหลือคือการพัฒนาสร้าง play กับเพื่อนอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าในช่วงที่อยู่กับคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นคือการเล่นแบบฉายเดี่ยวคนเดียวเป็นส่วนมาก แต่การที่มาอยู่ภายใต้การนำทีมของโจเอมบีดแบบนี้มีด็อกริเวอร์แบบนี้เนี่ยเขาจะเล่นแบบตอนที่เขาอยู่กับคลีฟแลนด์คาวาเลียไม่ได้แล้วล่ะครับดังนั้นในจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเทรดที่น่าสนใจอีกอย่างนึงครับเพราะว่าทาง sixers เนี่ยนอกจากได้ทั้งเควินเลิฟคอลินเซ็กสตันและเขายังได้สิทธิ์ draft มาด้วย นี่คือสาระสำคัญมากๆครับ
เราไปต่อกันที่ทีมต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือทีม Indiana Pacers ถ้าหากว่าเขาเนี่ยขอร่วมเจรจาด้วย โดยการส่งมัลคอมบร็อกดอนกับ TJ Warren ค่ะ ไปให้ฟิลาเดลเฟีย 76ers เพื่อแลกกับตัว Ben Simmons
สำหรับดีลนี้เนี่ยครับส่วนตัวมองว่า Pacers อยู่ในกระบวนการที่ยกเครื่องทีมใหม่ครับไม่ได้อยู่ในกระบวนการที่สร้างทีมใหม่นะครับเพราะว่าในช่วง
อือฮึ
5 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาไม่ผ่านเพลย์ออฟรอบแรกเลย ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเขามีแกนหลักนะครับนั่นคือ All Star Domantas Sabonis และก็มี Caris LeVert ครับที่เทรดมาจาก Brooklyn Nets นี่คือแกนหลักที่กำลังผลงานกำลังเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ การที่พวกเขาเอาตัว Ben Simmons เข้ามาร่วมทีมเนี่ยนะครับเข้ามาทดแทนมัลคอมบร็อกดอนได้สบายๆเลยครับ เพิ่มเติมคือการเล่นเกมรับที่เหนือกว่า ตัวของ Ben Simmons ทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่าเขาเล่นเกมรับโดดเด่นขนาดไหน
ค่ะ
การสร้าง play ให้กับเพื่อนเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึง เขาสามารถเล่นเข้ากับโดมันทัสซาโบนิสแล้วก็คาริสเลเวอร์สบายๆเลยครับ
อืม
ดังนั้นเรามาติดตามชมกันนะครับว่าหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขาอย่างริกคาไรเนี่ยจะมีแบบแผนในการเล่นแบบไหน ถ้าเกิดเอาตัว Ben Simmons เข้ามาจริงๆ และส่วนตัวยังมองคิดว่านะครับถ้าเกิด Ben Simmons เล่นกับโดมันทัสซาโบนิสรวมถึงคาริสเลเวิร์ตเนี่ยเชื่อว่ายังไงก็ต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ Pacers ได้แน่นอนครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ หันไปมองในฝั่งของ Philadelphia 76ers กันบ้างครับ การที่พวกเขาได้ตัวมัลคอมบร็อกดอนมาเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าเขาคืออดีต rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี 2017 ปี 2017 ตอนนั้นเนี่ยคือแย่งโจเอมบิดไปเลยนะครับ ตอนนั้นโจเอมบิดนี่ถือว่ามีผลงานที่โดดเด่น แต่เขาเจออาการบาดเจ็บเล่นงาน รางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีก็เลยตกเป็นของมัลคอมบร็อกดอนและตัวของมัลคอมบร็อกดอนเนี่ยเขาก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่สมัยที่เป็น rookie จนถึงตอนนี้ในฤดูกาลที่จบไปกับ Pacers เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่เขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยมากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเลยครับนั่นคือ 21.2 แต้มต่อเกม แม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัวเลขที่แบบโอ้โหตาลุกวาวขนาดนั้นนะครับแต่การเล่นของเขานี่คือสม่ำเสมอ
ค่ะ
แล้วก็มีประสิทธิภาพ
อ๋อ
คำว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของ NBA เลยครับเขาคือ 1 ใน 9 ผู้เล่นนะครับที่อยู่ในคลับ 50 40 90 คลับ
อืม
50 40 90 ที่ว่าคือการยิง field goal ระดับ 50% ยิง 3 คะแนน 40 ยิงลูกโทษ 90%เรื่องปัญหาลูกโทษเนี่ยตัดไปได้เลย เพราะว่ามาลคอมบล็อกดอนนี่แม่นจริงๆครับ ระดับ 90% นี่คือแทบจะไม่พลาดแล้วอ่ะแต่ที่สำคัญเขาสามารถสร้าง
ใช่ค่ะอืม
play ให้กับโจเอมบิดได้
อือฮะ
สบายๆเลยครับหันไปมองอีกคนหนึ่งครับนั่นคือ TJ Warren ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าศักยภาพในการทำแต้มของเขาเนี่ยสูงส่งขนาดไหนโดยเฉพาะในช่วง bubble ที่ผ่านมาโกยแต้มเป็นว่าเล่นเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาบาดเจ็บเล่นงาน ถ้าเกิดสมมุติว่าเขากลับมาแล้วเนี่ยไม่เจอปัญหาบาดเจ็บรบกวนหรือว่าเล่นงานใดๆอีกแล้วเนี่ยก็ถือว่าทาง
อือฮึ
sixers ได้ของดีเข้ามาอีกคนนึงเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับสนุกแน่นอนครับ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ดีลที่ 4 เลยนะคะ ทีมที่มีข่าวค่ะ นั่นก็คือ Portland Trail Blazers ค่ะ ทาง Portland Trail Blazers เนี่ยก็จะส่ง cj mccollum กับสิทธิ์ draft รอบ 2 ในอนาคตไปให้ทาง Philadelphia 76ers เพื่อจะแลกกับ Ben Simmons ค่ะ
จริงๆ แล้วเนี่ยนะครับชื่อของ cj mccollum เนี่ยอยู่ในกระแสการเทรดมาโดยตลอดเลยครับ
อือฮึ ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญากับ Portland Trail Blazers ต่อออกไป หรือหลังจากที่เซ็นสัญญากับ Portland Trail Blazers แล้วก็ตามชื่อของ cj mccollum เนี่ยวนเวียนอยู่ในกระแสการเทรดมาโดยตลอด
อือฮึ
เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยพิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาคือผู้เล่นที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 20 แต้มเนี่ยสบายๆว่าจะเป็นการยิง 3 การยิงระยะกลางการเก็บลูกโทษต่างๆเนี่ยถือว่า cj mccollum เนี่ยเขาทำได้อย่างดีมากๆแล้วนะครับแต่มันก็พิสูจน์เช่นเดียวกันครับว่าการที่เขาเป็นเบอร์ 2 ให้กับเดเมียน ลิลลาร์ดแบบนี้เนี่ยไม่สามารถทำให้
อือฮึ
Portland Trail Blazers เนี่ยไปสู่ฝันได้
ค่ะ
ฝันของพวกเขาคือการคว้าแชมป์ NBA แน่นอนครับ ตัวของ cj mccollum เนี่ยยังไปไม่ถึงจุดนั้น มันก็เลยตรงกับจังหวะที่ทีมเนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลงพอดีเลยเช่นเดียวกับทาง
อืม
Philadelphia 76ers เช่นเดียวกัน การที่พวกเขาเนี่ยเอาตัว Ben Simmons เข้ามายืนคู่กับเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยนะครับเดเมียนลิลลาร์ดบอกว่าโอเคไม่เป็นไรยิง
อือฮึ
3 คะแนนไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอยิงลูกโทษให้ได้ก่อนละกันแค่นี้พอพัฒนาลูกโทษต่อไปเรื่อยๆครับยิง
ค่ะ
3 คะแนนเดี๋ยวเดเมียนลิลลาร์ดจัดให้ก็ได้ไม่เป็นไร สิ่งที่พวกเขาจะได้จากเบน simmons มากกว่าทาง
อือฮึ
cj mccollum นั่นคือการเล่นเกมรับ การเล่นเกมรับนี่ถือว่าเป็นปัญหาของ Portland Trail Blazers มาโดยตลอดครับในช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังที่ผ่านมา แม้ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะพยายามเล่นเกมรับยังไงก็ตามเนี่ยนะครับแต่ก็ยังทำได้ไม่ดีพอครับพอเข้าสู่เพลย์ออฟเลยมีปัญหามาโดยตลอดครับดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามี
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
Ben Simmons เข้ามาจริงๆเนี่ยนะครับพอเข้าสู่เพลย์ออฟปุ๊บเนี่ยตัวของ Ben Simmons เนี่ยสามารถตามประกบใส่ผู้เล่น All Star Superstar ของทีมตรงข้ามให้กับเดเมียนลิลลาร์ดสบายๆเลยครับแตกต่างกับ
อืม
cj mccollum ที่รูปร่างของเขาค่อนข้างเป็นรอง
ค่ะ
แบบนี้ทาง Portland Trail Blazers สนุกแน่นอนครับหันมามองในส่วนของ Philadelphia 76ers กันบ้างครับถ้าเกิดสมมติเขามองดูแล้ว Portland Trail Blazers เนี่ยอยากได้ Ben Simmons เหลือเกินเนี่ยสิทธิ์
ค่ะ
draft รอบ2เนี่ยเขาอาจจะเจรจาต่อรองขอเป็นสิทธิ์ draft รอบแรกแทนก็เป็นไปได้นะครับใครจะรู้การที่พวกเขาเอาตัว
อืม อือฮึ
cj mccollum เข้ามาเนี่ยนะครับแน่นอนครับการเล่นเกมรับเนี่ยอาจจะตกลง แต่สิ่งที่พวกเขาจะได้เพิ่มเติมครับนั่นคือการเล่นเกมบุกไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิง3คะแนนการยิงลูกโทษอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ cj mccollum จัดให้ได้หมดครับนี่คือสิ่งที่จะได้มาจากการได้เอาตัว cj mccollum เข้ามาร่วมทีม ปัญหาอีกหนึ่งอย่างครับที่ทางทีมกังวลนั่นคือการเป็น
อือฮึ
playmaker การสร้างจังหวะให้เพื่อนทำแต้มต่างๆ ถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับในช่วงที่เดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยเขาบาดเจ็บตัวของ
ค่ะ
cj mccollum เขาก็สามารถทำทดแทนได้ดีนะครับการ assist ต่อเกมเนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 6-7 ครั้งต่อเกม
อือฮึ
ดังนั้นในจุดนี้เนี่ยก็เชื่อว่าเขาน่าจะสร้าง play ให้กับเพื่อนได้อย่างสบายๆครับส่งให้กับโจเอมบิดเล่นร่วมกับโทเบียสแฮร์ริสได้อย่าง สบายๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นวงในวงนอกได้หมดครับส่วนในการเล่นเกมรับเนี่ยทุกคนในทีมเนี่ยก็ต้องก้าวขึ้นมาเสริมในส่วนที่เขาขาด
อืม
Ben Simmons ไปครับ
และสุดท้ายค่ะ OKC Thunder ที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมอยู่แล้ว พวกเขาต้องการผู้เล่นอายุน้อยแล้วก็พัฒนาได้อย่าง Ben Simmons ค่ะ พวกเขาพร้อมเทรดค่ะ โดยจะส่งเคมเบอร์วอลเกอร์พร้อมกับสิทธิ์ draft รอบแรกปี 2022 ที่ได้มาจาก LA Clippers ค่ะ ไปให้ทาง Philadelphia 76ers เพื่อแลกกับ Ben Simmons ค่ะ
ในจุดนี้นะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับ OKC Thunder เนี่ยคือทีมที่แบบอยู่ในกระบวนการสร้างทีม พวกเขาต้องการผู้เล่นที่อายุน้อยคำว่าอายุน้อยเนี่ยคือไม่เกิน
อืม
25 ปี สามารถพัฒนาได้มีพรสวรรค์
ค่ะ
และที่สำคัญครับเขามีสิทธิ์ draft รอบแรกเนี่ยเพียบเต็มสต็อกไปหมดเลย สิทธิ์ draft ที่เขาให้ยกให้กับ Sixers เนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์
อ่าฮะ
draft ที่แบบโอ้ได้มาอย่างสบายๆครับจาก
<laughs> จริง
LA Clippers เนี่ย
ค่ะ
การที่พวกเขาได้เบน simmons เนี่ยมายืนคู่กับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์แบบนี้เนี่ยนี่คือในฝันของพวกเขาเลยครับเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมได้อย่างยาวๆในส่วนของเคมบ้าวอลเกอร์เนี่ยการที่เขามาอยู่กับ
อือฮึ ค่ะ
OKC Thunder เนี่ยทุกคนทราบกันดีครับแค่มาพักใจแป๊บเดียวครับแล้วก็มองหาการเทรดแบบนี้เนี่ยครับการเทรดที่แบบจะได้ผู้เล่นอายุน้อยเข้ามาพัฒนาอย่างต่อเนื่องหรือจะเป็นสิทธิ์
ค่ะ
draft ในเมื่อได้ Ben Simmons แบบนี้เนี่ยครับไม่ต้องรอการเทรดแลกสิทธิ์
อือฮึ
draft อะไรต่างๆแล้วล่ะครับนี่ถือว่าเป็นก้าวแรกในการสร้างทีมแบบสบายๆเลยนะครับพวกเขายังมีสิทธิ์
ค่ะ
draft อีกมากมายอย่างที่บอกเรามาติดตามชมกันดีกว่าครับว่าผู้บริหารทีมเนี่ยเขาจะเดินหน้าต่อยังไงน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่สนใจในการสร้างทีม
ค่ะ
NBA เนี่ยนะครับให้ดูทีม OKC Thunder เนี่ยครับเป็นตัวอย่างเลยว่าพวกเขาจะเดินหน้าแบบไหนนี่คือทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมแบบเต็มตัวแล้วนะครับเขามีสิทธิ์
อือฮึ
draft เพียบเลยนะครับสิทธิ์ draft เพียบแบบนี้เนี่ยหมายความว่ามีอาวุธเพียบเลยครับจะขยับสิทธิ์
ค่ะ
draft ของตัวเองเนี่ยโดยการเทรดสิทธิ์
อือฮึ
draft ที่มีอยู่เนี่ยเพื่อจะเข้าไปอยู่อันดับ 1 2 3 หรืออะไรแบบนี้รวมไปถึงเทรดสิทธิ์
อืม
draft เหล่านี้เนี่ยนะครับไปให้กับทีมอื่นๆที่มี star อยู่เขาอาจจะเอาผู้เล่นระดับ
ค่ะ
star ระดับ all star เข้ามาร่วมทีมก็เป็นไปได้ทางเลือกในการสร้างทีมของพวกเขาเนี่ยเพียบการที่ได้ Ben Simmons มายืนกับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์แบบนี้เนี่ยสบายๆเลยครับยาวๆในอนาคต
อืม
OKC Thunder เนี่ยกลับมาแน่นอนหันไปมองในส่วนของ Philadelphia 76ers กันบ้างครับการที่พวกเขาเอาเคมบ้าวอลเกอร์เข้ามานะครับคล้ายๆกับ
อือฮึ
cj mccollum เลยครับแน่นอนการเล่นเกมรับเนี่ยตกลงแน่นอนสำหรับทาง Sixers แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าใน Sixers เนี่ยมีผู้เล่นระดับ All Defensive Team ถึง 2 คนนะครับนั่นคือโจเอมบีกับมาติสไทบูนทั้ง
ค่ะ
2 คนนี้เนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาเสริมช่วยงานให้กับเคมบ้าวอลเกอร์สบายๆเลยครับเข้ามาทดแทนในการที่ขาด Ben Simmons ไปแต่การที่ได้เคมบ้าวอลเกอร์เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่าปัญหาของ Sixers ในการเล่น
อือฮึ
Playoff เนี่ยคือการเล่นเกมบุกย้อนกลับไปในซีรีส์ที่เจอกับ Atlanta Hawks และพวกเขาแพ้เนี่ยหลายต่อหลาย play หลายต่อหลายช่วงในการแข่งขันครับเหมือนเป็นการเล่นแบบ4-5
อือฮึ
เพราะว่าทางทีม
ค่ะ
Atlanta Hawks เนี่ยเขามั่นใจแล้วเขาก็กล้าปล่อย Ben Simmons เลยอยากจะยิงอยากจะอะไรเนี่ยเชิญเลยเต็มที่เลยนี่คือการท้ายิง แล้วก็ทำไม่ได้จริงๆครับสำหรับ Ben Simmons แต่ถ้าเกิดเป็นเคมบ้าวอลเกอร์เนี่ยปล่อยแบบนี้ไม่ได้ครับหายแน่นอน
อืม ใช่ค่ะ
แม้ว่าในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับการบาดเจ็บเข่าของเขาเนี่ยมันมีผลกับการเล่นจริงๆ ซึ่งจริงๆ แล้วตัวของเคมบ้าวอลเกอร์เนี่ยเขาคือผู้เล่นระดับ All NBA นะครับถือว่าไม่ธรรมดา
อื ม
แต่เจอปัญหาบาดเจ็บก็เลยมีผลกับการเล่น ถ้าเกิดย้ายมาอยู่กับ Sixers จริงๆเนี่ยแล้วไม่เจออาการบาดเจ็บรบกวนหรือว่าเล่นงานใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็ถือว่า Sixers เนี่ยได้ของดีมากๆมาร่วมทีมครับสนุกแน่นอนครับ
ใช่ค่ะใช่ ทีนี้ค่ะตูนอยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยสวมวิญญาณผู้บริหารทีมค่ะ แล้วคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราค่ะว่าดีลไหนเนี่ยตรงใจเพื่อนๆบ้าง หรือว่ามีดีลไหนในใจที่คิดว่าดีกว่านี้ค่ะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ